Producer และผู้กำกับ Chad Stahelski และ David Leitch ได้กล่าวเอาไว้ว่าการดีไซน์ John Wick เนี่ยเขาตั้งใจให้คนดูรู้สึกว่ากำลังเหมือนอ่านนิยายภาพอยู่ แต่พอเขาทำงานใน John Wick ภาคถัดมา ความรู้สึกเขาได้เปลี่ยนไป เขารู้สึกว่าต้องการให้คนดูรู้สึกเหมือนเล่นเกมอยู่ครับ โลก John Wick จะนำพาคนดูเกาะอยู่กับโลกของนักฆ่ามืออาชีพ The Continental เป็นเหมือนกับฐานทัพที่จอห์นจะกลับมาอัปเกรด heal ตัวเองเพื่อกลับไปสู้กับศัตรูอีกครั้ง พร้อมกับ perk ใหม่ๆ ความสามารถใหม่ๆ อาวุธใหม่ เสื้อเกราะใหม่ ใช้ไลกว่าเดิม
May I suggest the Benelli M four?
ผู้กำกับต้องการให้มันเหมือนกับในเกม Action อาร์ พี จี ที่พระเอกสามารถออกไปบู๊กับตัวร้ายได้ โดยที่ไม่มีผลลัพธ์จากกฎหมายตำรวจอำนาจรัฐเข้ามาเกี่ยวข้องให้เสียอารมณ์ จะมีก็แค่คนคนหนึ่งครับที่เป็นตำรวจแถมเขาก็ดูจะเป็นตำรวจที่ฉลาดที่สุดในเรื่องแล้ว
You, uh, working again?
No, just sorting some stuff out.